สวัสดีครับ ผม midorin นะครับ วันนี้ผมจะพาเพื่อนๆนะครับมาฟาร์มกันที่ คุกชั้นหนึ่งนะครับ ก็คุกชั้นหนึ่งเนี่ยมันก็จะมีตัว Skele Prisoner นะครับ หรือว่าตัวคนคุกหนึ่งนั่นเองนะครับ แล้วก็จะมีตัว Zombie Prisoner นะครับ ให้เราได้ฟาร์มกันนะครับ แล้วก็จะมี ตัว Hunter Fly นะครับ หรือว่าแมงแดงนะครับ ที่เราจะมาฟาร์มกันนะครับ ซึ่ง ตัวที่ผมพูดมาเนี่ยมันก็จะ drop ขยะราคาแพงนะครับ แล้วก็จะมีของ rare นะครับ ก็ อย่างตัว Skele Prisoner เนี่ยก็จะ drop Formal Suit นะครับ หรือว่า เป็นเสื้อนะครับ เป็นเสื้อ ซึ่งมีน้ำหนักเบานะครับ แล้วก็จะมีราคาอยู่พอสมควรนะครับ แล้วก็ จะมี ตัว Hunter Fly นะครับที่ การ์ดของมันนะครับ ก็ค่อนข้างจะมีราคาอยู่เหมือนกันนะครับ เดี๋ยว ก่อนอื่นนะครับ ผมจะ ให้เพื่อนๆนะครับ ดูของสวมใส่แล้วก็ status คร่าวๆของผมก่อนนะครับ ของสวมใส่แล้วก็ status ผมนะครับ ก็จะประมาณนี้เลยนะครับ ของสวมใส่ก็จะเป็น ประมาณนี้นะครับผม อาวุธเนี่ยผมก็จะใช้เป็นบวก5ขวาน Two Hand Axe นะครับ แล้วก็ใส่การ์ด Scale Walker นะครับ หรือว่าการ์ดคนเหมืองนั่นเองนะครับ มันจะทำให้เราตี monster ขนาดกลางแรงขึ้น 15% นะครับ ผมก็จะใส่มา 2 ใบ แล้วก็ ของสวมใส่ชิ้นอื่นๆนะครับ ก็จะประมาณนี้เลยนะครับ เหมือน เซตที่เราไปฟาร์มกันที่คุก2เลยนะครับ ส่วน status เนี่ยก็ จะมี Strength 80 นะครับ AGI 90 นะครับ VIT 2 Dex 40 แล้วก็ Luck 39 นะครับ ก็จะประมาณนี้นะครับ ซึ่งวันนี้ที่ผมจะมาฟาร์มเนี่ย ผมก็จะกด buff VIP นะครับ แล้วก็กด Bubble Gum นะครับ ก็เรียกได้ว่ากด buff ทุกอย่างนะครับ โดย วันนี้ที่ผมจะมาฟาร์มเนี่ย ผมก็ จะลองฟาร์ม 1 ชั่วโมงนะครับ ให้เพื่อนๆดูว่า 1 ชั่วโมงที่ผมมาฟาร์มที่คุกหนึ่งเนี่ย ขยะแล้วก็ของ rare นะครับ มันจะตกให้เราหรือเปล่านะครับ โดย ที่ผมฟาร์มอันนี้เนี่ยผมจะฟาร์มแบบ ทำรอบนะครับ ซึ่ง ผมจะไม่ค่อยได้เดินเท่าไหร่นะครับ ถ้าเดินนิดนึงไม่เจอมอนผมก็จะ วิ่งหามอนเอานะครับ นี่นะครับ ตัวที่เราจะมาฟาร์มก็จะเป็นตัวนี้นะครับ เป็น Skele Prisoner นะครับ เดี๋ยว ผมจะ เอา ตัวพีทนะครับเอาตัวพีทเนี่ยครับตัวพีทของผมเอามา buff ให้กับตัวเบียสนะครับ ซึ่งที่นี่เนี่ย monster ที่นี่มันจะแพ้ธาตุ Holy นะครับ ก็ถ้าเราเอาพีทมาชนแก้วเนี่ยมันก็จะทำให้เราตี monster แรงขึ้น อีกเป็นเท่าตัวเลยนะครับ เดี๋ยวสักครู่นะครับเดี๋ยวผมขอเคลียร์มอนก่อน โอเคนะครับ เดี๋ยวผมจะ ไปรับ buff กับพีทแล้วก็ผมจะไปตีมอนให้เพื่อนๆดูนะครับ ว่ามันจะเป็นประมาณไหนซึ่งวันนี้ผมก็จะทำ รอบนิดนึงนะครับไปเดี๋ยวเราไปเริ่มกันเลยครับ เราได้ buff มาจากพีทแล้วนะครับเราก็จะกด buff VIP เพิ่มด้วยนะครับ แล้วก็กด Bubble Gum ไปกดยาเร่งปุ๊บ แล้วก็กด buff ให้ตัวเองนะครับ โอเค ตอนนี้เราก็พร้อมแล้วนะครับเดี๋ยว เราไปดูกันว่า1ชั่วโมงที่ผมฟาร์มแบบทำรอบเนี่ย เราจะได้เงินมาเท่าไหร่นะครับไปเดี๋ยวเราไปดูกันเลยครับ ก็ประมาณนี้นะครับใน map นี้มันก็จะมีตัว Whisper ให้เรา ตีด้วยนะครับเผื่อการ์ดมันตก นี่ครับเห็นไหมครับ พอเรากด buff ทุกอย่างเนี่ย ขยะมันก็จะตกเยอะมากเลยนะครับอันนี้คือตัว Hunter Fire นะครับแล้วก็ตัว Scale Prisoner นะครับ พอเราเจอมอนลุมอย่างนี้นะครับเราก็ใช้ skill Hammer Fall นะครับเพื่อที่จะ stun ให้ มอน ไม่ได้ลุมเรานะครับ นี่ครับพอเราเจอมอนเยอะๆเราก็กด stun ไปนะครับ แล้วก็ตีไปเลย โอเคนะครับเดี๋ยวเราตัด ไปดูกันเลยนะครับว่า ตอนครบ1ชั่วโมงเนี่ยผมจะได้ขยะมาเท่าไหร่นะครับ เดี๋ยวเรา ตัดไปดูกันเลยครับ
โอเคครับ ตอนนี้เราก็ฟาร์มกันมาครบ1ชั่วโมงแล้วนะครับ ก็เดี๋ยว รอให้ buff หมดก่อนสักครู่นะครับ เดี๋ยวผมจะ กลับไปขายของที่เมืองให้ท่านผู้ชมดูนะครับว่าจากการที่ผมฟาร์มที่คุกชั้น1 1ชั่วโมงเนี่ย ผมจะได้ขยะมาเยอะแค่ไหนนะครับ แล้วก็ จะมีของ rare อะไรตกให้เราหรือเปล่านะครับ เดี๋ยวตอนนี้ รอให้ buff หมดสักครู่นะครับ ก่อนที่เราจะไปขายของที่เมือง โอเคครับ ตอนนี้ buff ก็หมดแล้วนะครับ เดี๋ยวเรากลับไป ขายของที่เมืองกันให้ดูนะครับว่าเราจะได้อะไรมาบ้าง โอเค ไปกันเลย
โอเคครับเดี๋ยวเรามาดูขยะ ที่เราฟาร์มกันมาได้1ชั่วโมงกันนะครับเรามาดูกันว่า เราจะได้ของแรหรือเปล่านะครับเดี๋ยวเราไป ดูคร่าวๆกันเลยครับ นี่ก็เป็นขยะที่ผมฟาร์มมาได้คร่าวๆนะครับก็จะมี ใบไว้นะครับ15ใบใบชุบ5ใบนะครับแล้วก็จะมีไอตัว รองเท้าคนคุกนะครับซึ่งก็มีราคาอยู่ประมาณ 3,000 กว่าบาทนะครับ ขออภัยครับ 3,000 กว่าเซนนี่นะครับ ก็ อาชีพอื่นเขาไม่ค่อยเก็บกันนะครับซึ่งเพราะว่ามันจะมี น้ำหนัก เยอะนั่นเองนะครับไอ้รองเท้าตัวนี้ครับแต่ว่าเราเป็น blacksmith แล้วครับเรามีรถเข็นเราสามารถแบกได้นะครับแล้วก็จะเก็บขยะทุกชิ้นนะครับแล้วก็จะมีขยะทั่วๆไปนะครับ ขยะชิ้นที่ จะแพงๆก็น่าจะมีตัวนี้ครับก็น่าจะเป็นช้อนนะครับที่ราคาพันกว่าเซนนี่นะครับแล้วก็ คร่าวๆก็ประมาณนี้แล้วก็จะมีนี่ครับ ท่านผู้ชม เราก็จะได้อีลูมา อีลูใหญ่มา1เม็ดนะครับแล้วก็อีลูเล็ก1เม็ดนะครับแล้วก็โอลีเล็ก2เม็ดแล้วก็นี่ครับ ไฮไลท์ทีเด็ดของเรา การ์ดฮันเตอร์ไฟครับท่านผู้ชม การ์ดฮันเตอร์ไฟ ตกมา1ใบนะครับซึ่งราคาที่เขาขายในตลาดกันตอนนี้นะครับการ์ดฮันเตอร์ไฟก็ จากที่ผมเช็คดูนะวันที่ผมอัดคลิปเนี่ย ราคาก็จะอยู่ที่ประมาณราวๆ 1.5 ถึง 2M นะครับ ก็เรียกได้ว่า ถ้าการ์ดตกหรือของ rare ตกเนี่ย ก็ รวยกันเลยทีเดียวนะครับเดี๋ยวเราจะไปขายของให้ดูนะครับว่า เราฟาร์ม1ชั่วโมงเนี่ยเราจะขายของได้เท่าไหร่นะครับ ขายกันเลยปึ๊บ ปึ๊บ ปึ๊บปึ๊บ ขายไปให้หมดเลยนะครับ ผมจะไม่มี เอาไป โยนร้านที่เขาตั้งรับ สักชิ้นเลยนะครับผมจะขาย NPC ไปทั้งหมดเลย ขายไป นี่นะครับ ราคาขยะเนี่ย ถ้า จะคำนวณแค่ขยะนะครับในการฟาร์ม1ชั่วโมงเนี่ยเราก็จะได้มาประมาณ 310,000 เซนนี่นะครับก็ถือว่า ถ้าได้แค่ขยะเนี่ยเราฟาร์มได้แค่นี้เนี่ยก็ อาจจะ เท่าตัวหรือขาดทุนกันได้เลยนะครับ แต่ว่า วันนี้เนี่ยที่ ผมนะครับ ไม่ขาดทุนเนี่ย ก็เนื่องจากว่านี่นะครับ เราได้การ์ด Hunter File มา1ใบนั่นเองนะครับ ก็รวมๆแล้วเนี่ยเดี๋ยวผมจะคำนวณให้ดูนะครับว่า1ชั่วโมงผมได้เท่าไหร่นะครับก็ขยะ ก็ประมาณ 310,000 เซนนี่ใช่ไหมครับณวันที่ผมอัดคลิปเนี่ย อีลูนะครับอีลูใหญ่เขาจะรับกันอยู่ที่ 9,300 เซนนี่นะครับ แล้วก็อีลูเล็ก 1,700 นะครับ โอลิเล็กนี่ 1,400 นะครับแล้วก็การ์ด Hunter File ก็ เดี๋ยวผมจะตีเป็นราคาขั้นต่ำแล้วกันนะครับราคาขั้นต่ำในตลาดก็น่าจะประมาณ 1.5M นะครับ คร่าวๆ ที่เราฟาร์มมา1ชั่วโมงนะครับก็ จะเป็นเงินราวๆ 1.8M นะครับอันนี้คือในกรณีที่ ของแรตกนะครับ ก็ถ้าของแรไม่ตกก็น่าจะได้อยู่ประมาณ ชั่วโมงละประมาณ 300-500K นะครับก็แล้วแต่ความสามารถของแต่ละคนนะครับ สำหรับ คลิป วิดีโอในวันนี้นะครับก็จะประมาณนี้นะครับ เดี๋ยว คลิปหน้าเนี่ย ผมจะ ทำเป็นคลิปอะไรออกมาให้ท่านผู้ชมดูนะครับก็ คอยติดตามกันนะครับ ก่อน จะ จบคลิปไปนะครับท่านผู้ชมที่ดูอยู่นะครับก็อย่าลืมกดติดตามกดไลค์กดแชร์นะครับเพื่อที่จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆที่ ผมจะ นำมาให้ ทุกคนดูกันนะครับ วันนี้ก็ คงเอาไว้เพียงเท่านี้ก่อนนะครับเดี๋ยวผมขออนุญาต ไป ฟาร์มต่อแล้วครับ บ๊ายบาย
I wanna be the greatest. Everybody on the fake shit. I look around and feel like everybody is the fakest. I make this every day and I'm impatient, hoping one day I blow up from the basement. Statement, the top is so vacant. I don't hear shit that I think is amazing.